สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตอบโจทย์ไทย PBS กับผมจตุรงค์แสงโชติกุลครับ คุณผู้ชมครับนับตั้งแต่การระบาดระลอกใหม่เดือนเมษายนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้สังเกตได้เห็นว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายวันยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงยังคงวิ่งอยู่ที่หลักพันต่อวันนะครับ อะไรทำให้มันเป็นเช่นนั้นแล้วจะต้องทำอย่างไรจะหยุดได้อย่างไรจะหยุดได้เมื่อไหร่ วันนี้ครับตอบโจทย์พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปกรัฐหังสสูตรคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอาจารย์อนันต์จงแก้ววัฒนาผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาจากไบโอเทคนะครับสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเริ่มที่อาจารย์ปกรัฐนะครับ คือถ้าเทียบกับการระบาดหลายครั้งก่อนหน้านี้นะครับคนไทยอาจจะเคยคุ้นชินว่า เดี๋ยวออกมาตรการควบคุมโรคออกมาสักระยะหนึ่งสัก2สัปดาห์สัก4สัปดาห์เดี๋ยวตัวเลขก็จะค่อยๆลดลงไปเอง แต่ว่ารอบนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันแตกต่างกันนะครับเดือนเมษายนเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้น่าจะนับได้ประมาณ7 8 9 สัปดาห์แล้วแต่ว่าตัวเลขมันยังไม่ลดลงเลยอาจารย์มองว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือเหตุการณ์มันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างรอบแรกนี่เราเป็น นำเข้ามาจากเมืองจีนใช่ไหมครับ รอบนั้นนี่คนติดไม่เยอะ การกระจายไม่เยอะเพราะฉะนั้นการตาม คนไข้ไปผู้ติดเชื้อไปแล้วไป ล้อมล้อมไว้นะครับแล้วทำให้ควบคุมโรคง่าย รอบที่สอง ถ้าจะดูเป็นรอบที่สอง ในช่วงปลายปีจะเป็นสมุทรสาครนะครับ อันนั้นก็จะแตกต่างเหมือนกัน เกิดขึ้นในชุมชนของ แรงงานชาวต่างชาตินะครับ อันนั้นก็ เขากระจุกตัวแถวๆนั้นก็จะตามไม่ยากเช่นเดียวกัน แต่รอบนี้ครับรอบเดือนเมษายนเนี่ย การเกิดที่มาอยู่ๆมาโผล่ที่กลางเมืองเลยนะครับและท้ายที่สุดเนี่ยกระจายไปทั่วๆนะครับแล้วประกอบกับการมี ช่วงวันสงกรานต์ตามหลังมาเนี่ยนะครับทำให้การกระจายของเชื้อไปอย่างกว้างขวางนะครับโดยเฉพาะยิ่งไปตามชุมชน ซึ่งมีคนอยู่เยอะๆนะครับ เรามาเริ่ม รู้ตัวอีกครั้งหนึ่งประมาณแถวๆ จริงๆผมคิดว่าทางรัฐเนี่ยน่าจะรู้ตัวนานแล้ว แต่ว่าจะเริ่มปฏิบัติจริงๆเนี่ยประมาณหลังสงกรานต์แล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย มันค่อนข้างจะไปไกลมากแล้ว แล้วก็ตามตัวยากมากๆเลยครับใครจะไปตามทำอะไรแบบสมัยก่อนมันทำไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่สามารถตามทุกคนมันเกินกำลังครับ
คือหลังจากหยุดสงกรานต์ที่ปล่อยให้คนเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนากันก็ค่อยมามีมาตรการที่มันเข้มข้นขึ้นเพียงแต่ว่าถ้านับจากหลังสงกรานต์
ครับ
จนมาถึงตอนนี้ก็เดือนครึ่งแล้วแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเลขได้
ครับ ยากครับผมคิดว่าทุกคนมอง คนที่อยู่ในวงการเนี่ยมองออก ผมก็เคยพูดกับลูกศิษย์ว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์ประมาณสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนเมษา เราอาจจะเห็นตัวเลขมันพุ่งมากนะครับตอนนั้นก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ก็มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ ผมคิดว่ามันจะควบคุมยากเพราะว่าในเมื่อเหมือนกับเราไม่สามารถจะ ใช้คำว่าภาษาไทย สามารถจะ locate สามารถจะกำหนดได้ว่ามันเป็นกลุ่มก้อนชัดเจน มีวงรอบล้อมรอบชัดเจนนะครับมันนี้มันกระจายเหมือนดาวกระจายอะครับนึกออกไหมครับ
ครับ
เราไม่รู้ไปไหนมาไหนเลยแล้วก็ผมยกตัวอย่างเช่นกรณีคลองเตยนะครับเราบอกว่ามีคลัสเตอร์ใหญ่ที่คลองเตย แบบนี้นะครับ อาจจะมีคนเขานำเข้าไปแค่ไม่กี่คนหรอกครับแต่เขาอยู่ใกล้ชิดกันมากนะครับนั้นการระบาดก็เกิดขึ้นได้มากเลยนะครับ เราเขามีภาพในหัวเขาว่าเดี๋ยว อาจจะมีเหตุการณ์ที่มาล้อมเขาไว้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าอาจจะมีประเด็นหนึ่งที่เขาอาจจะไปที่อื่นก่อน ที่รัฐจะไปถึงเสียอีกนะครับแล้วเขาก็ คงจะมีทางไปเยอะนะครับก็แบบนี้ก็ ผมไม่ใช่ว่าเฉพาะคลองเตยนะครับหมายความว่าที่อื่นด้วยนะครับก็ มันก็เลยทำให้เกิดการควบคุมได้ยากมากนะครับผมคิดว่าการควบคุมแบบดั้งเดิมการทำตามไทม์ไลน์ก็ยังต้องทำอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าผมหมายความว่ามันคงจะต้องบวกวิธีอื่นเช่นเมื่อกี้ที่กล่าวมาคือวัคซีนเข้าไปด้วยไม่งั้นมันจะควบคุมลำบากมากฮะ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงเรื่องวัคซีนนะครับถามอาจารย์อนันต์บ้างอาจารย์อนันต์มองเรื่องนี้ยังไงครับทำไมเราถึงกดตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายวันไม่ลงหรือว่าสายพันธุ์ของไวรัสมันมีผลด้วยครับ
ผมคิดว่าเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยครับ เพราะว่าเรามองในบริบทของปีที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงสายพันธุ์อู่ฮั่น
ครับ
แล้วพอมาเป็นที่สมุทรสาครเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ G คือสายพันธุ์ดั้งเดิมที่เราเชื่อว่าระบาดดีอยู่แล้ว แต่พอในครั้งนี้ครับเป็นสายพันธุ์อังกฤษ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็คงทราบว่าสายพันธุ์อังกฤษก็คือ B117 เนี่ย มีผลการทดลองค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าไวรัสตัวนี้อยู่ในร่างกายของเรานานขึ้นนะครับ จากที่เดิม 7 วันหรือ 10 วันไวรัสก็จะหายไปจากร่างกายแล้วเนี่ยไวรัสสายพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเราสามารถที่จะพบได้ถึง 14 วัน อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุนะครับที่เนื่องจากว่าเขาอยู่นานเขาอยู่เยอะแล้วเขาอยู่กระจัดกระจายค่อนข้าง ตอนนี้เป็นพันคนหรือเป็นระดับอาจจะเป็นหมื่นคนแล้วที่เรายังตรวจไม่พบเนี่ยครับ การที่เขาอยู่นาน การที่เขาติดง่าย การที่เขาไปได้ในหลาย ๆ ที่เนี่ยครับทำให้ จำนวนของเคสเนี่ยผมยังคิดว่ามันยังมีโอกาสที่จะสูงขึ้นกว่าเดิมจากนี้ไปอีกด้วยถ้าเกิดว่ามาตรการของการป้องกันก็คือการล็อกดาวน์ ยังทำได้ไม่เต็มที่ ทุกวันนี้ผมยังมองว่าการล็อกดาวน์ที่เราคิดว่าเป็นการล็อกดาวน์แต่มันคงไม่ใช่เป็นการล็อกดาวน์ที่เหมือนกับที่เรา พบเมื่อปีที่แล้วเหมือนกับหรือหลาย ๆ ที่ที่เจอปัญหาของสายพันธุ์อังกฤษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศอังกฤษเองที่ เราทราบว่าเขามีการล็อกดาวน์อยู่นานพอสมควรก่อนที่จะมีการปลดล็อกก่อนที่จะมีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าตอนช่วงนั้นอังกฤษมีปัญหาเรื่องของการระบาดของสายพันธุ์อังกฤษเยอะมาก เยอะจริงๆจนกระทั่งที่เขาจำเป็นต้องมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้น เคสลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นในประเทศไทยถ้าเกิดว่าเรายังปล่อยให้มีการกระจายของสายพันธุ์อังกฤษเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้
แต่ว่ามาตรการที่รัฐใช้ในรอบนี้ก็อาจจะมีการสั่งปิดสถานที่ตามที่เคยใช้ไว้เมื่อปีที่แล้วหรือว่าหลายๆครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าการระบาดรอบนี้มันต่างจากหลายครั้งก่อนหน้านี้ก็คือว่าพอไปกดจุดหนึ่งมันก็ไปโผล่อีกจุดหนึ่งพอไปปิดจุดนี้ก็ไปโผล่อีกจุดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
อยู่ครับ คือเป็นธรรมชาติของมนุษย์อะครับว่าสมมติว่าเราไปปิดสถานบันเทิงหรือไม่ให้มีการทานข้าวกันเนี่ย คนซึ่งมีการมีเชื้อไวรัสอยู่ในร่างกายเขาก็จะไปมีสังคมในกิจกรรมอื่นๆซึ่งตอนนี้ผมก็อาจจะคิดว่าที่เรามีข่าวเรื่องของแคมป์คนงานซึ่งเขาอาจจะไปอยู่รวมกันเนื่องจากว่าเขาไป ทานอาหารนอกบ้านไม่ได้เขาก็ต้องทานอาหารร่วมกันอยู่ในแคมป์คนงานเหล่านั้นหรืออาจจะเป็นสถาน กักกันหรืออะไรต่างๆที่เราเกิดขึ้นมันมีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นผมคิดว่าการที่เราไปแก้ไขปัญหาตรงจุดหนึ่งเช่นการไม่ให้มีการไป รับประทานอาหารหรือไม่ให้มีการไปสถานบันเทิงหรือไม่ให้มีการไปกิจกรรมฟิตเนสอะไรที่เป็นเฉพาะเจาะจงมันก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้มีการปฏิสัมพันธ์กันในกิจกรรมอื่นๆที่เราไปไม่ถึงครับลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเพราะว่า เราต้องรู้ว่าไวรัสมันมีอยู่ในร่างกายของคนแล้วการกระจายจะเกิดขึ้นจากคนสู่คนและตราบใดที่มีปฏิสัมพันธ์อันนี้เกิดขึ้นเราต้องปฏิเสธไม่ได้ครับว่าถ้าเรายังไม่มีภูมิคุ้มกันที่มากเพียงพอโอกาสที่เราจะต้องมีการแพร่กระจายจากเชื้อจากคนสู่คนเป็นไปได้เสมอ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดจากกิจกรรมที่เราจะต้อง รับประทานอาหารร่วมกันอย่างเดียวหรือ อยู่ในสถานบันเทิงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะครับว่าไม่ว่าจะกิจกรรมใดที่เราอยู่ร่วมกันสามารถเกิดการแพร่กระจายของเชื้อได้ทุกอย่างครับ
ครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เฉพาะกรณีของผู้ป่วยรายวันนะครับแต่ว่าการระบาดระลอกนี้นี่เจอตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่เยอะ จนน่าตกใจ ถามทั้งในมุมของคุณหมอถามทั้งในมุมของอาจารย์นักไวรัสวิทยา การเสียชีวิตในรอบนี้ที่มันมาก มันผิดสังเกตหรือเปล่าหรือว่ามันผิดปกติหรือเปล่าครับ
ก็ดูเยอะมากนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็น2เรื่องด้วยกันเราทราบอยู่แล้วว่า ไวรัสสายพันธุ์ที่เจอครั้งแรกในอังกฤษเนี่ยนะครับเพราะว่า B117 เมื่อกี้ที่อาจารย์อนันต์พูดถึงเนี่ย มันทั้งแพร่เร็ว แล้วก็ก่อโรคความรุนแรงเนี่ยมากกว่าเดิมนะครับ ประกอบกับว่า เราต้องยอมรับนะครับว่าการสาธารณสุขประเทศเราเนี่ยมีขีดอันหนึ่งซึ่งเป็นขีดจำกัด ซึ่งปกติเนี่ย ICU ของประเทศเนี่ย มันก็แทบจะเรียกได้ว่าก็เปริ่มๆอยู่แล้วนะครับแทบจะคนไข้จะต้องคนไข้คนหนึ่งออกไปคนหนึ่งเข้ามาแทน แล้วประกอบถ้าเกิดพอมีเคสเยอะๆมีคนไข้หนักมากๆเนี่ยมันก็จะล้นกำลังนะครับทั้งคือมีเตียงอะเตียงมันเสริมได้นะฮะแต่กำลังหมอพยาบาล และเจ้าหน้าที่อื่นๆมันเสริมได้ยากไม่ใช่จะเอาหมอ คนไหนหรือพยาบาลคนไหนไปดูแลได้ก็ไม่ใช่มันจะต้องเป็นคนซึ่งเคยดูแลคนไข้หนักมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะเป็นสาเหตุประการหนึ่งนะครับซึ่งอาจทำให้คนไข้เนี่ยเสียชีวิตมากขึ้นนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเราไปดูย้อนหลังในประเทศอื่นนะครับก็จะเห็นว่านอกจาก คนไข้ที่เป็นโควิดเสียชีวิตมากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าปีหน้าเรากลับไปดูย้อนหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีสิ่งที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า excess death rate เพิ่มขึ้นด้วยแปลว่า คนไข้ที่ โรคอื่นนะฮะก็จะเสียชีวิตมากขึ้นด้วย
หมายความว่าไม่ต้องป่วยโควิดแต่ว่าสูญเสียทรัพยากรไปกับการรักษาโควิดทำให้ผู้ป่วยโรคอื่นเสียโอกาสในการรักษาอย่างนั้นนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นสิ่งที่เรายังไม่ได้มองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสักพักเรามองย้อนหลังไปหรือเราไปมองวันนี้ก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาที่ไหนที่ระบาดหนักๆจะเห็นตัวเลขนี้ชัดเจนครับว่ามีผู้ป่วยซึ่ง ความจริงไม่น่าจะเสียชีวิตก็เสียชีวิตเนื่องจาก ระบบสาธารณสุขมันล่มครับ
ครับในมุมอาจารย์อนันต์นะครับ
ครับจริงๆแล้วมีการศึกษาก่อนหน้านี้ที่อังกฤษทำค่อนข้างชัดเจนว่าสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยครับถ้าหากเราดูตั้งแต่เริ่มเป็นจนถึงไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าสายพันธุ์ทั่วๆไปอยู่ประมาณ 6-60% อันนี้คือ
นี่คือด้วยเชื้อของมันเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือตัวเลขที่ทางอังกฤษเขาเก็บข้อมูลจากในโรงพยาบาลที่มีอัตราการตายอัตราการป่วยนะครับเขาพบว่าเมื่อเทียบกับสายพันธุ์ดั้งเดิมก่อนที่อังกฤษจะมีการระบาดของสายพันธุ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย สายพันธุ์นี้ประมาณ 60-70% ที่มีอัตราความรุนแรงที่สูงขึ้น แต่พอมีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งออกมาเขาเก็บตัวอย่างตั้งแต่คนเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล ถึงมือหมอแล้วแล้วตรวจแล้วก็แล้วดูเพราะว่าอัตราการตายเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาสองตัวนี้มาด้วยกันเขาจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนป่วยเนี่ยถึงมือหมอแล้วเนี่ย จะถามว่าความรุนแรงของโรคจะไม่แตกต่างแต่ที่สาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยคือคนที่เป็น แล้วไปหาหมอช้า อันนี้น่าจะเป็นประเด็นอันนึงที่เราจะเจอว่าทำไมคนถึงมีอัตราการป่วยตายสูงขึ้นที่เราเจอกันตอนนี้ตอนช่วงแรกๆที่เราเห็นมาเนี่ยก็คือคนป่วยแล้วเข้าไปหาสถานพยาบาลแล้วคุณหมอรักษาแล้วสามารถทันท่วงทีให้ยาต้านไวรัสก็ดูเหมือนว่าอัตราการป่วยตายมีไม่มากแต่ตอนนี้เราเห็นว่าหลายๆท่านเนี่ย มีโรงพยาบาลที่จะต้องอยู่อาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรในการที่จะรู้ผลว่าตัวเองติดอาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรที่ต้องหาโรงพยาบาลที่ พร้อมที่จะสามารถเข้าแอดมิดเข้ารักษาพยาบาลได้เราเห็นหลายๆเคสที่มีอาการหนักจนกว่าแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันหลังจากที่เขาทราบผลการตรวจได้ลักษณะแบบนี้จะเป็นลักษณะที่ตอบได้ครับว่า ปัจจัยหนึ่งก็คือการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่อาจจะยากขึ้นสำหรับการระบาดครั้งนี้ที่มันดูเหมือนว่าจะมีการ ความไม่เพียงพอต่อสถานพยาบาลที่มีความเพียงพอต่อการรักษา แต่ในมุมมองของตัวไวรัสเองครับถ้าเราดูที่ mutation หรือการเปลี่ยนแปลงการกลายพันธุ์ของเชื้อตัวนี้ครับตอนนี้มีข้อมูลค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าหลายๆตำแหน่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่บนไวรัสตัวนี้มีความสามารถในการก่อโรคได้นะครับโดยเฉพาะตำแหน่งหนึ่งที่เรารู้ว่า N501Y ซึ่งหลายๆท่านอาจจะทราบแล้วก็ตัวนี้ก็จะจับกับตัวโปรตีนตัวรับได้ง่ายเข้าไปสู่เซลล์ได้ดีอีกตำแหน่งหนึ่งคือเขาสามารถที่จะเข้าไปในอวัยวะต่างๆได้มากขึ้นเช่นอาจจะไม่ได้แค่ปอดอย่างเดียวอาจจะไปที่สมองหรืออาจจะไปที่ หัวใจหรืออะไรต่างๆที่เราพบว่าลำไส้ต่างๆที่เราพบว่าโควิดสามารถไปได้ และจริงๆล่าสุดเนี่ยเขามี งานวิจัยออกมาชิ้นหนึ่งจากที่อังกฤษเขาก็บอกว่า ไวรัสชนิดนี้ครับสายพันธุ์นี้มันมี mutation ที่ตำแหน่งของ N ก็คือตัวโปรตีนนอก spike ที่เรารู้จักกันมาก่อนเนี่ย สร้างโปรตีนอีกตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า ORF9b ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่จะไปยับยั้งการทำงานของสารที่ร่างกายเราเอามาต่อต้านการทำงานของไวรัสเรียกว่าอินเตอร์เฟอรอน ตัวนี้ครับจะเป็นตัวทำให้ไวรัสมันสามารถที่จะไปต่อสู้กับสิ่งที่ร่างกายของเราพยายามที่จะต่อต้านได้ดีขึ้น หลายๆท่านก็เลยมองว่าตัวนี้จะทำให้เราป่วย เร็วแล้วก็ป่วยหนักขึ้นกว่าที่เราเจอกับสายพันธุ์ ในอดีตที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ต้องเป็นข้อมูลที่เราต้องดูต่อไปครับว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเพราะปกติแล้วไวรัสไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงจนทำให้ตัวเองดุขึ้นเพราะว่าถ้าดุขึ้น host ของเราตายเร็วอย่างของเราถ้าเกิดว่าเรามีไวรัสอยู่แล้วเราตายไปเนี่ยไวรัสจะไม่มีทางที่จะอยู่รอดเพราะฉะนั้นหลักการก็คือเขาต้องแพร่กระจายไว เขาจะไม่ทำให้ host ก็คือคนที่สร้างเข้ามาเนี่ยตายเพราะว่าเขาเองก็จะไม่มีทางไปอยู่แต่ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ในหลายๆเคสที่ขึ้นมาซึ่งอันนี้ดูเหมือนจะเกิดขึ้นจริงกับสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยครับเราต้องลองดูต่อไปว่ามันเป็นแค่ธรรมชาติหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ไวรัสทำขึ้นมาโดยความตั้งใจของเขาขึ้นมาครับ
ครับแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูกรณีของอังกฤษกลับไปดูกรณีของสหราชอาณาจักรที่บอกว่าเป็นต้นตอของสายพันธุ์นี้เนี่ยครับเคยขึ้นไปถึงตัวเลขสูงสุดของผู้ป่วยรายวันเนี่ยถึงหลักหมื่นอาจจะถึงประมาณ 50,000 นะครับทีนี้กลับมามองในประเทศไทยที่กำลังเจอโจทย์ลักษณะคล้ายๆกัน มีความเสี่ยงขนาดไหนที่ไทย จะขึ้นไปถึงจุดนั้น ด้วยมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับเชิญ
ผมยังมองในแง่ดีนะครับผมแก้นิดประเทศอังกฤษไม่ได้เป็นจุดกำเนิดของไวรัสสายพันธุ์อังกฤษนะครับแต่ว่าอังกฤษเนี่ยทำการวิเคราะห์สายพันธุ์มากที่สุดในโลกก็ไปพบสายพันธุ์นี้ที่เคนนะครับก็เลยเจอเวลาพูดว่าสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยแปลว่าเจอครั้งแรกในอังกฤษไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันแต่เจอครั้งแรกในอังกฤษนะครับ
ครับ
โอกาสที่เราเจอตัวเจอเป็นหมื่นเนี่ยถามว่าเจอได้ไหม โอกาสเป็นไปได้แต่ผมคิดว่าน้อยนะผมคิดว่าคนไทยเนี่ยเรามีข้อดีอย่างหนึ่งก็อย่างที่เราเห็นทุกคนนะครับเราค่อนข้างป้องกันตัวเองดีนะครับแต่ก็ถามว่ามันมีคนบางคนที่เขาไม่ได้ค่อยป้องกันตัวเองหรือเปล่ามีนะครับ ผมวันก่อนที่ผมก็เล่น Twitter ก็ลองไปผมออกจากบ้านไปดูก็มีคนบางคนบางกลุ่มเนี่ยที่เขาไม่ใส่แมสก็นั่งคุยกันนะครับเราก็ทราบอยู่ว่ามี คนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่ากังวลนะครับ พอผมทวิตไปผมก็โดนทัวร์ลง <laughs> ทัวร์ลงหาว่าเป็น elite อะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ใช่ทัวร์ผมทัวร์ลงผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าผมด้วยความเป็นห่วงอย่างเดียวนะครับว่าเขา เป็นคนซึ่ง มีความเสี่ยง แล้วก็ ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาเขาก็ จะเข้าถึงโรงพยาบาลได้ยากมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแรงงานกลุ่ม บางกลุ่มเฉพาะนะครับ รัฐก็ควรจะต้องไป ให้วัคซีนหรือไปทำยังไงก็ไปให้ความรู้รณรงค์ให้เขาเนี่ยค่อนข้างผมเข้าใจว่ามันทำยาก การใส่มาสก์ตลอดเวลาบางคนนี่ไม่เคยนี่ก็อาจจะหงุดหงิดนะครับแต่ว่ามันก็ต้องไปรณรงค์ในกลุ่มนี้ถ้าเราทำแบบนี้ได้ผมเชื่อว่าตัวเลขหลักเป็นพันเนี่ย ก็คงอยู่สักระยะหนึ่ง ถ้าเรามี วัคซีนมาพร้อมนะครับผมคิดตัวเลขนี้จะค่อยๆลดลงช้าๆนะครับแต่นั้นต้องมีวัคซีนนะครับแต่ถ้าอยู่ในสภาพปัจจุบันเนี่ยผมเดาว่ามันไม่ได้ลงเร็วขนาดนั้นเพราะว่าอันนี้ฮะเพราะว่าวัคซีนที่ใช้อยู่ปัจจุบัน เอาว่า วัคซีนชนิดนี้เป็นการป้องกันการป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าจนปัจจุบันเนี่ยมันมีหลักฐานว่ามันป้องกันการแพร่ เชื้อได้หรือเปล่า นะครับเมื่อป้องกันการแพร่เชื้อไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นสามารถติดเชื้อได้ แล้วก็สามารถมีไวรัสได้สามารถส่งต่อไวรัสได้แปลว่ามันไม่เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ฉีดไปเพื่อป้องกันตัวเอง นะครับ จนกว่าเราจะมี วัคซีนซึ่งเรากำลังจะผลิตใน มีผลิตแล้วล่ะเราจะอนุญาตมาใช้ในเดือนหน้าเช่นของ Oxford AstraZeneca อย่างเงี้ยถ้ามีหลักฐานว่าสามารถป้องกันการแพร่เชื้อได้ด้วย เมื่อเวลานั้นมันจะทำให้การแพร่กระจายเชื้อเนี่ยมันลดลงแล้วตัวเลขมันก็จะลดลงฮะผมเข้าใจงั้นแต่ผมค่อนข้างมองในแง่ดีนะครับว่ามันจะไม่ถึงหมื่น ต่อวันครับ
อาจารย์อนันต์เห็นด้วยไหมครับว่ามันคงจะไม่ถึงหมื่นมันคงอาจจะไม่ไปซ้ำรอยกับบางประเทศเพียงแต่ว่ามาตรการที่มีอยู่ต้องรอวัคซีนเหมือนกันถึงจะกดตัวเลขได้ครับ
เห็นด้วยครับ จริงๆแล้วอันหนึ่งที่ผมเห็นค่อนข้างชัดเจนคือคนไทยใส่หน้ากากอนามัยกันเยอะมาก ถ้าเปรียบเทียบกับจริงๆแล้วสายพันธุ์อังกฤษเป็นปัญหาสำคัญของอเมริกาด้วยนะครับ เป็นตัวที่ตอนนี้เป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดสูงมากๆในอเมริกาและในหลาย ๆ ประเทศ ถ้าประเทศตะวันตกมีความเชื่ออย่างหนึ่งการสวมหน้ากากอนามัยไม่เป็นการป้องกันการ กระจายเชื้อจากคน แต่เราไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการรับเชื้อเข้ามาเนี่ยเป็นความคิดของชาวตะวันตก แต่ทางคนในคนไทยบริบทของคนไทยเนี่ยครับเรามองว่าหน้ากากอนามัยเป็นการป้องกันทั้งออกและเข้า ซึ่งผมคิดว่ามันเป็น เป็นความคิดที่ถูกต้องและนี่คือสิ่งหนึ่งที่พอเราเริ่มมีข่าวออกไปมากๆว่าสายพันธุ์อังกฤษเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงสายพันธุ์ที่แพร่กระจายไวผมสังเกตเห็นเลยว่าหน้ากากอนามัยนอกจากจะเป็นแค่ชั้นเดียวอาจจะเป็น2ชั้นแล้วตอนนี้ซึ่ง ต้องยอมรับว่าอันนี้เป็นวินัยอันหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะ ทึ่งกับคนไทยว่าเราพอเรารู้ว่านี่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศแล้วเราต้องการที่จะสร้าง ให้ประเทศไทยเราแก้ไขปัญหานี้ได้ทุกคนพร้อมใจกันเอาหน้ากากอนามัยมาใส่เนี่ยเป็นอะไรที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถอธิบายได้ว่าเคสของเราก็จะอยู่ในระดับนี้ครับประมาณพัน อาจจะถึง 3,000 ในบางวันแต่ผมไม่คิดว่าจะถึงระดับหมื่นเพราะว่าถ้าถึงระดับหมื่นนั้นนะจะถึงนานละตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีมาตรการต่างๆที่ เรา เริ่มใช้กันไปเรื่องของการ ปิดกิจ คล้ายๆกับ ก่อนเวลาที่เราสมควรทำกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่า วัคซีนเหมือนที่อาจารย์ปกรัฐพูดไว้ครับว่าจะเป็นตัวที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้แต่คุณสมบัติของวัคซีนคงจะได้พูดต่อไปครับว่า วัคซีนแบบไหนจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ยั่งยืนที่สุดตอนนี้เราคือ ดับไฟ
ครับ
อยู่แต่เรายังคิดว่าไฟมันยังลุกอยู่เพียงแค่ว่าดับไฟไม่ให้มันโหมลุกขึ้นมาเท่านั้นนะครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วกว่าที่เราจะกลับไปสู่จุดเดิมก่อนที่จะเกิดการระบาดในเดือนเมษายนก็คือมีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ประมาณหลักสิบ จะต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับเมื่อดูจากสถานการณ์ในเวลานี้เมื่อดูจากมาตรการในเวลานี้และเมื่อดูจากวัคซีนที่กำลังจะทยอยเข้ามาสู่ในประเทศนะครับ
คือถ้าหากผมเอาประเทศอังกฤษเป็น โมเดลนะครับว่าตอนนี้อังกฤษแหละเริ่มคลายล็อกดาวน์แล้ว คิดว่าน่าจะอัตราการเสียชีวิตของอังกฤษน่าจะประมาณเป็นหลักหน่วยแล้วตอนนี้คือได้ข่าวว่า2วันก่อนไม่มีอัตราการคนเสียชีวิตในประเทศอังกฤษเลย แต่ตอนนี้ประเทศอังกฤษอาจจะมีประเด็นเรื่องของสายพันธุ์อินเดียซึ่งกำลังเข้ามาเป็นประเด็นทำให้อังกฤษเริ่มเห็นเคสเกิดขึ้นในประชากรอายุน้อยๆในเฉพาะกลุ่มที่เป็นวัยรุ่น20 ปีเนี่ยเริ่มมีเคสสูงขึ้นเพราะว่ากลุ่มนั้นยังไม่มีการใช้วัคซีน แต่ถ้าเห็นว่าในสายพันธุ์อินเดียที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักละที่จะทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงในอังกฤษและเกิดขึ้นว่าสิ่งที่ดูเหมือนกำลังจะดีขึ้นอาจจะมีอะไรที่จะทำให้เราจะต้องมาเจอปัญหาอะไรอีกซ้ำแล้วอีกหรือเปล่าแต่ข้อดีคือว่าคนอังกฤษได้รับวัคซีนไปมากกว่า 50% ของประชากรแล้วสายพันธุ์อินเดียที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ดูเหมือนไม่ได้สร้างปัญหาใหญ่นักเมื่อเปรียบเทียบกับการระบาดของสายพันธุ์อังกฤษตอนช่วงแรกๆของการระบาดนะครับคราวนี้ ในบริบทของคนไทยว่าเมื่อไหร่เราจะไปถึงจุดนั้นได้สิ่งแรกที่เราต้องทำให้เหมือนกับอังกฤษก็คือว่าเราต้อง วัคซีนให้วัคซีนกับประชากรของเราอย่างน้อย 50% เหมือนที่อังกฤษเป็นตอนนี้
ก็ประมาณ
โดยวัคซีน
สิ้นปี
สิ้นปีน่าจะยังถึงนะผมว่า
ครับ
ถ้าผมคำนวณดูว่าการเพราะตอนนี้เริ่มมีวัคซีนออกมาเลย
ครับ
ถ้าเราคำนวณว่าออกมาตามแผนจริงๆทุกเดือนเดือนละ10 ล้านนะครับ สิ้นปีก็อาจจะประมาณ50 ล้านแต่คือเราต้องฉีดวัคซีน2เข็มเพื่อที่จะเห็น คุณสมบัติของวัคซีนได้เต็มที่ผมคิดว่าตอนนั้นเราจะเริ่มเห็นไม่จำเป็นต้องถึงสิ้นปีครับเพราะเกิดเริ่มมีประชากร 10% 20% ของประเทศเริ่มได้วัคซีนเต็มที่แล้วเนี่ยการติดเชื้อจะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด อาจจะไม่ได้บอกว่าหายหรือประมาณแค่10 20เหมือนที่อังกฤษเจอแต่ผมว่าเราจะไม่เจอระดับพันเราอาจจะเจอระดับร้อย แล้วก็เกิดเรามีผสมกับการใช้หน้ากากอนามัยหรือการมีวินัยในการที่จะยกการ์ดให้สูงผมว่าเราสามารถทำได้โดยสภาวะแบบนี้ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ อีกปัจจัยหนึ่งคือว่าเราไม่มีศัตรูข้างนอกเข้ามา
อืม
เดี๋ยวคงต้องพูดถึงว่าไวรัสมันมีหลายประเภทและตัวที่วัคซีนที่เราใช้อยู่ตอนนี้อย่างกรณีของ AstraZeneca ที่จะมาเนี่ยเขามีจุดอ่อนอยู่จุดหนึ่งก็คือว่าถ้าสายพันธุ์แอฟริกาใต้ซึ่งเราทราบว่าแอฟริกาใต้ตัวนี้หนีภูมิคุ้มกันค่อนข้างดีแล้วผลการทดสอบ AstraZeneca ในแอฟริกาใต้เองผลออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือเขาใช้กับไวรัสตัวนี้ได้ไม่ค่อยดีถ้าเกิดปัจจัยต่างๆเช่นเราไปปล่อยให้มีศัตรูตัวใหม่เข้ามาในประเทศของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวฉุดให้การกลับสู่สภาวะปกติเนี่ยจะช้าลงไปอีกครับ
ครับในมุมอาจารย์ปกรัฐนะครับคิดว่าต้องใช้เวลาอีกสักกี่เดือนกว่าที่เราจะสามารถกดตัวเลขให้รู้สึกว่า สบายใจ สบายใจได้แล้วอะไรแบบ
ครับ ผมไม่มี magic number ให้ตอบเลยอะว่าสักกี่เดือน มันขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับ ข้อที่ 1 ตัวเลขที่บอกว่าเราจะ deliver มาเดือนละ10 ล้านเนี่ยมันได้ตามนั้นไหม ข้อที่ 2 รัฐบาล ไม่ใช่ครับเอกชนจะเอาวัคซีนเข้ามาเสริมเท่าไหร่ สมมติรัฐบาลเอกชนช่วยกันได้เดือนละคนละ10 ล้าน 20 ล้าน แล้วฉีดโดสแรกไปก่อน delay โดส2ไป ภายในสิ้นปีเราได้สัก 70% ของโดสแรก ผมว่าจะเยี่ยมมากเลยฮะ มันจะเยี่ยมมาก เพราะเราตอนนี้เรามีตัวเลขแล้วว่า คนที่ปกติฉีด2เข็มนะครับนอกจากจอห์นสันจอห์นสันนะครับ โดสที่ 1 โดสที่ 2 ห่างกัน ถ้าเป็นซีโนแวคให้ 2-4 สัปดาห์ แต่ให้ 4 สัปดาห์ดีกว่า ถ้าเป็น แอสตราเซเนกาซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยห่างกัน 4 สัปดาห์ รัฐบาลอังกฤษบอกว่าวัคซีนไม่พอ ยืดออกไป เป็น12สัปดาห์แต่ว่าปรากฏว่าการยืดออกไปเนี่ยจริงๆเพื่อแก้ปัญหาวัคซีนขาดแคลน แต่ประสิทธิภาพกลับเพิ่มขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ฉีดวัคซีนโดสแรกไปก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ผลิตมา โดยไม่ต้องสงวนคุณโดส2ไว้เอาโดส2ที่สมมติของผมเนี่ยฉีดโดสแรกไปแล้วเอาโดสที่2เนี่ยเอาไปให้คนอื่นก่อน ผมรอไป12สัปดาห์รอให้ปั๊บ กลายเป็นว่าผมเนี่ยภูมิก็จะขึ้นดีกว่า
ครับ
นะครับมันก็จะได้ ทำให้เราสามารถ ให้โดสเดียวเนี่ยคนในคนไทยเนี่ยได้มากกว่านี้จนถึงสิ้นปีนะครับนี่รัฐกับเอกชนต้องร่วมมือกันอย่างรุนแรงเลย
ครับแต่ว่าไทยอาจจะเจอโจทย์ที่ต้องบริหารจัดการวัคซีนลักษณะคล้ายๆกันเพราะว่าตอนนี้กำลังเจอคลัสเตอร์ใหญ่มากในเรือนจำซึ่งก็แน่นอนว่าบริหารจัดการได้ค่อนข้างยากกับการที่จะควบคุมโรคนี่นะครับอาจารย์มองว่าจะจัดการจะควบคุมโรคในเรือนจำได้ยังไง
วัคซีนตัวเดียวครับที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้คือผมคิดว่าเรือนจำเป็นสถานที่ที่มี ความแออัดสูงอาจจะสูงที่สุดในประเทศตอนนี้เลยครับเพราะว่าเรามี
ครับคือต่างประเทศเขาก็เจอโจทย์ของคนติดโควิดในเรือนจำใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ครับถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในเรือนจำแล้วก็คือปล่อยให้มีการติดในเรือนจำ จนทำให้มีภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นอันนั้นก็อาจจะเป็นกรณีหนึ่งที่เราสามารถทำได้แต่การเสี่ยงต่อการที่จะให้ผู้ต้องขังมีการติดไวรัสได้ติดเชื้อได้ประมาณ 70-80% เป็นความเสี่ยงที่หลายๆคนอาจจะยอมรับไม่ได้ครับว่าภูมิคุ้มกันหมู่น่าจะเกิดขึ้นแต่ถามว่าถ้าทำแล้วจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่จริงๆไหมผมว่าสามารถเกิดขึ้นได้ในเรือนจำเพราะว่ามันเป็นสังคมปิดและมีการกระจายของเชื้อค่อนข้างสูงแต่ประเด็นในการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องและอาจจะถูกหลักมนุษยธรรมที่สุดก็คือการให้วัคซีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าวัคซีนของซีโนแวคเนี่ยเรารู้ว่าสามารถป้องกันการเป็นโรค
อืม
ที่รุนแรงได้เนี่ยแล้วเราระดมซีโนแวคให้กับผู้ต้องขังได้เนี่ยครับก็จะทำให้เป็นการอย่างน้อยเป็นการป้องกันการเกิดโรครุนแรงในกลุ่มผู้ต้องขังเหล่านั้นแล้วถ้าเกิดให้มีการติดเชื้อ แบบ โรงพยาบาลสนามเราหายเองได้ก็จะเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันในลักษณะแบบนั้นได้ผมคิดว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาในเรือนจำได้ แต่คือตอนนี้วัคซีนต้องสมควรต้องนำไปใช้เพราะว่าโอกาสที่ผู้ต้องขังบางท่านอาจจะต้องมีอาการของโรครุนแรงได้เนี่ยอาจจะต้องมีการป้องกัน บุคคลเหล่านั้นด้วย
ครับ
ครับแต่ถามว่าปัญหาเรือนจำอาจจะสุดท้ายมาก็จะแก้ไขปัญหาด้วยธรรมชาติของไวรัสเองเพราะว่าสุดท้ายภูมิคุ้มกันหมู่จะเกิดขึ้น
ครับ
ครับ
สุดท้ายครับสั้นๆครับจะจบอย่างไรและจะจบเมื่อไหร่ครับ
ก็คือจะตอบได้คือคำตอบเดียวในความรู้สึกของผมก็คือว่าเราได้วัคซีนกันเร็วที่สุดเมื่อไหร่2เข็มนะครับแล้วสามารถที่จะป้องกันการ รับเชื้อจากข้างนอกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ถ้าหากทุกอย่างเป็นไปได้ตามแผนผมคิดว่าภายในสิ้นปีนี้เราจะเริ่มเห็นสิ่งต่างๆกลับมาสู่สภาวะใกล้ปกติที่สุดเท่าที่เราเคยเจอกันก่อนช่วงที่จะมีการระบาดครั้งใหญ่ครั้งนี้ที่เราเจอมาตั้งเดือนเมษายนอย่างน้อยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามีปัจจัยอื่นๆเกิดขึ้นเช่นเราไปเจอสายพันธุ์อินเดียเข้ามาตอนช่วงที่วัคซีนเรายังไม่พร้อมหรือวัคซีนเรายังให้ไม่เต็มที่อันนี้จะเป็นปัจจัยที่เราจะต้องดูต่อไปว่าเราจะต้องยื้อกันอีกนานสักเท่าไหร่เพราะว่าอินเดียเองแพร่กระจายไม่ได้ช้ากว่าอังกฤษ มีโอกาสที่จะหนีวัคซีนดีกว่าอังกฤษด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นศัตรูต่างๆที่เราจะเข้ามาในอนาคตนะครับเป็นอะไรที่เราต้องจับตามองเราคิดว่าเราอาจจะต้อง นอกจากจะใช้วัคซีนในการป้องกันเราจะต้องป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อจากไวรัสเหล่านี้ด้วยครับ
ครับอาจารย์ปกรัฐครับขอเร็วกว่าสิ้นปีได้ไหมครับ
ได้ฮะ
ต้องทำยังไงฮะ
<laughs> ได้แต่ว่าผมไม่รู้ว่า ผมคิดว่าน่าจะทำได้ ผมคิดว่าอยู่ในวิสัยที่ ถ้ารัฐบาลร่วมกับเอกชน น่าจะทำได้ แล้วผมคิดว่าคนที่จะฉีดการฉีดเข้ากล้ามนะมันไม่น่ายาก มันจะยากตรงที่บริหารจัดการเอาคนมาหลังจากฉีดแล้วมานั่ง observe มานั่งสังเกตอาการอะไรแค่นั้นเอง ผมคิดว่าผมเคยคำนวณก่อนหน้านี้นะครับ พยายามทวิตไปก็ไม่รู้ถึงหรือเปล่าว่าเราควรจะฉีดวัคซีนวันละ 300,000 คน
อืม
แล้วผมคิดว่าควรจะฉีดให้ได้ก่อนตุลาเพราะว่ามันเป็นฤดูการท่องเที่ยวของเรา แต่ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วครับ ก็ อยากให้ฉีดวัคซีนนะครับ แต่ว่า คือตอนนี้วัคซีนมันในมือเราเนี่ยมีแค่2 choice นะมีซิโนแวคกับแอสตราเซเนกา มันเหมือนเราเดินไปในป่าครับ แล้วก็มี รองเท้าบูทกันงูกัดครึ่งแข้ง มันมีรองเท้าบูทเต็มแข้งเหมือนกัน แต่ว่ามันต้องไปถึงกลางป่ามันถึงจะมี
ครับ
เลือกเอาจะใส่ไม่ใส่ เป็นผมผมใส่นะ บูทครึ่งแข้งผมใส่ เพราะอย่างน้อยมันกัดมันฉกมีโอกาสที่มันจะ protect เราได้ดีกว่านะครับก็ผมคิดว่าการที่เราใส่วัคซีนเราโทษเราใส่บูทเนี่ย แม้แต่ว่าครึ่งแข้งมันก็จะมีประโยชน์
เอาละครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ ทั้งหมดคือตอบโจทย์ไทย PBS วันนี้ครับผมจตุรงค์แสงโชติกุลสวัสดีครับ